สวัสดีค่ะพี่น้องพบกับช่องเกษตรมือทำคือเก่าเนาะค่ะเนาะมื้อนี้มื้อนี้แดดแอมแซมแดดซุมื้อแล้วค่ะมื้อนี้เพราะมื้อนี้กับวันที่ วันที่เจ็ดพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามเนาะค่ะเนาะพี่น้องมื้อนี้เราจะเอาปัญหาปัญหาที่ทั้งไร่ธนาธรหรือว่าไร่อื่นๆกะสิเจอคือกันล่ะค่ะ ประสบปัญหานี้คือกันค่ะ คือหนอนเจาะเจาะลำอ้อยเนาะค่ะเนาะหนอนเขาสิเขามาเจาะลำอ้อยบ่ว่าปัญหาก็คือหนูแน่ หนอนเจาะลำอ้อยแน่ปัญหาหนูก็เป็นปัญหาใหญ่เนาะค่ะเนาะถ้าหนูมันหัวมีปลาอ้อยอยู่ไสมันก็สิมักอยากไปกัดไปหยังเนาะค่ะเนาะแต่ว่าอันนี้เฮาบ่ได้ไปเว้าเรื่องปัญหาหนูเนาะค่ะเฮาสิมาเว้าปัญหาเรื่องหนอนมาเจาะลำมันนี่พี่น้อง หนอนมาเจาะลำแม่นบ่พอเฮาปลูกอ้อยปุ๊บมันสิฮู้เลยว่าเฮาปลูกอ้อยค่ะพี่น้องมันก็สิอยากมาซีมน้ำหวานอยู่ในนี้เนาะค่ะเนาะ เฮาก็บ่ได้เฮาเฮาก็สิเอา เคล็ดลับง่ายๆเคล็ดลับง่ายๆก็ซ้ำบ่แม่นเคล็ดลับแหละค่ะพี่น้องเอามาบอกกันง่ายๆโลดล่ะค่ะ เอาเฮ็ดจังใดทั้งไร่เฮานะคะเนาะก็บ่ต้องไปซีเรียสกับมันค่ะเรื่องแนวนี้เนาะมันเป็นธรรมชาติค่ะมีมีผักมีหญ้าหรือว่ามีอิหยังให้เจาะธรรมชาติของเขาก็เจาะเนาะค่ะเนาะเจาะแล้วก็ก็สิพาไปเบิ่งค่ะว่าว่าทั้งไร่ของเฮา เป็นมันเป็นจังไดลักษณะของมันที่มันเจาะแล้วมันเป็นลักษณะจังใดเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนะคะเนาะ นี่ค่ะพี่น้องมันเจาะมันเจาะลำค่ะหนอน หนอนมันเจาะเข้าไปในลำเนาะค่ะเนาะแล้วก็มันก็สิย่าง กินอยู่นี่แล้วมันก็สิย่างขึ้นมาโผล่พี่เด้อค่ะพี่น้องมันเจาะอยู่ลำนี่มันก็สิมาโผล่อยู่ข้างพี่ บ่ มันก็สิเฮ็ดให้ลักษณะลำของเฮาเสียทรงจังซี่ค่ะพี่น้อง เสียทรงไปโอ้ยลำนี่ก็สิบ่ได้สมบูรณ์เต็มที่เนาะค่ะเนาะ สิบ่ได้เต็มที่ แบบนี้ค่ะพี่น้อง บ่ นี่ มันสิเจาะ ลำนี่ก็บ่ได้ค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง ถ้าเราพอลักษณะจังซี่เราก็ต้องหลอกหลอกหลอกกาบซอยเด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อ จังซี่ หลอกให้ซอย เพื่อที่จะให้เขา หยุดกินแต่อยู่ลำนี่แหม่พี่น้อง มันดีมันดีคนหนึ่งอย่างข้อข้อดีของเขาก็คือที่แบบว่าเขาสิบ่เขาสิบ่ไข่ล่ามไปก่ออื่นกันเขากินอยู่ก่อใดหรือว่าอยู่ลำใดเขาสิอยู่ลำนั้นเลยเด้อค่ะพี่น้องก็ดีอย่างหนึ่งเออเฮาก็บ่ต้องห่วงสมมุติว่าเขาเจาะเจาะคอนี่แม่นบ่ค่ะเขาเจาะตัวนี้แล้วอันอันตัวทั้งนี้กับตัวทั้งอันนี้ เฮาก็ยังเอาไปหีบน้ำได้เด้อค่ะพี่น้องเนี่ยทั้งเทิงไปเนี่ย ส่วนมากเขาสิอยู่แค่นี้แล้วก็แค่นี้ละค่ะมันยางบ่ได้ไกลหลายป่องหรอกค่ะหนอนซื่อๆมันยางกระดึบกระดึบมากินนี่กระดึบมากินนี่มันก็หอดอายุเฮาก็ได้เอาไปตัดไปหีบแล้วค่ะพี่น้องบ่ต้องตกใจเด้อค่ะเด้อผู้ใดพอหนอนก่อเจาะอันลำอ้อยก็ได้จังลำนี่เห็นบ่มันมันเจาะล่ะ มันเจาะแล้วมันก็ย่างขึ้นมาทั้งพี่ ขามป่องมานี่ขามป่องนึงกะบ่ต้องไปซีเรียสกับมันค่ะพี่น้องเพราะว่าอ้อยเฮาค่ะมันปลอดสารก็ให้มีแมงมีหยังเจาะนำแน่เนาะค่ะเนาะบ่แม่นว่าสิสิไล่ขาสิหาแนวมาขาเขาอย่างเดียวเฮาก็มาได้ทั้งพี่เด้อค่ะพี่น้องเฮาก็มาได้ตัวนี้ได้ตัวนี้ได้ตัวนี้ลงไปจังซี่เด้อค่ะมันก็เป็นน้ำอ้อยได้คือกันค่ะพี่น้องจ๋า เฮากับบัดที่นี่เขาอยู่เขาอยู่อันนี้เขาก็บ่ย่างมานี่เด้อค่ะ บ่ลำนี่ก็ยังสมบูรณ์แบบ แบบแจ๋วๆอยู่ค่ะพี่น้อง สมมติว่าเขาอยู่ก่อนี่ล่ะ ก่อนี่มีสามลำเนาะค่ะเนาะอันนี้อันนี้อ้อยต่อสองเด้อค่ะเด้ออ้อยต่อสองก็สิลำหน่อยลงจักหน่อยก็สิหักออกซึ่งอันใดลำใดลำหน่อยก็หักออกค่ะพี่น้อง บ่ให้มันขึ้นหลายมันจ่อตัวนี้เห็นบ่มันก็บ่มาอันนี้เด้อค่ะพี่น้อง บ่แม่นว่ามันสิโดดไปสู่ลำสู่ลำเด้อค่ะมันบ่ได้โดดไปสู่ลำเด้อันนอนอันนี้แต่ว่าก่อนี่เห็นบ่ ก่อนี่บ่มีเลยค่ะพี่น้อง บ่มีจ่อเลยก่อนี่ เห็นบ่ เขาสิอยู่อยู่เป็นของของเขามันบ่ได้แพแบบว่าต้องกินแบบไปทุกกอทุกกอจังซี่แหมค่ะถ้าพี่น้องเห็นก็บ่ต้องตกใจเด้อค่ะเด้ออ้อยอันนอนอันนี้นะมันขาบ่ย่างคือขาคนหรอกค่ะพี่น้องมันบ่ได้ย่างบับบับบับไปกินลำนั่นไปกินลำนี้เด้อค่ะเขากินอยู่ลำใดเขาก็สิอยู่หั่นล่ะ อยู่หั่นล่ะเขาก็สิบ่ได้ อันนี้ทั้งบ่เห็นบ่หม้องนี้ก็บ่มีเลยค่ะ เขากินอยู่กอใดหรือว่ากินอยู่ลำใดเขาก็สิอยู่ลำนั่นแหละค่ะอยู่กอนั่นล่ะบ่ได้กระโดดโดดดงมาเด้อค่ะเด้อบ่ต้องตกใจค่ะพี่น้องเฮา เฮ็ด เฮ็ดอ้อยก็ได้อย่าย่านย่านแมลงมันบุกทำลายหรือว่าอีหยังกินโรคอันนี้มันท่านมันมันมันลำแข็งมันเปลือกแข็งอยู่แล้วค่ะส่วนมากเขาก็สิบ่ใครมามากินดอกค่ะมันกินลำใดก็ปล่อยให้มันกินโลดเนาะค่ะเนาะ ปล่อยให้มันกินไปเลยเราไม่ต้องไป ซีเรียสกับหนอนหนอนกออ้อยค่ะพี่น้อง เนี่ย ลำสวยเฮาก็ถ้าเอาลำที่มันเต็มที่สมบูรณ์เอาเนาะค่ะเนาะ อันนี้ป้าแรกก็สิบ่ปลูกเป็นหลุมค่ะป้าอาจารย์นี่ค่ะเนี่ยป้าเนี่ยเป็นป้าอาจารย์ <laughs> สำหรับไรธนทรเฮาเป็นป้าอาจารย์ปลูกไปแล้วค่ะมาเคมาค้าไปเลยค่ะบ่เป็นรองบ่เป็นหยังเลยค่ะเบิ่งเนี่ยรองอยู่แต่ว่าแห่งมันตายนำน่ะค่ะพี่น้องที่แรกบ่ฮู้เนาะเฮาก็มาปลูกเลยบ่ได้ช้ำขอตุงขอตาบ่ฮู้จักเลยแล้วมาปลูกเลยหลุมเกินหลุมบ่ค่ะพี่น้องมันก็เลยเป็น เป็นใหญ่ๆเป็นห่างๆกันนะคะเป็นบ่อัน เป็นระเบียบคือจังปลารุ่นๆที่เฮาเคยเห็นเนาะค่ะเนาะ บ่เออลำนี่ก็สิเราส่งใหญ่จักหน้อยนี่ใหญ่อยู่ตัวนี้ก็ บ่ปานใดเนาะค่ะเนาะเห็นบ่บ่ต้องไปซีเรียสเด้อค่ะเด้อเอามาบอกเลยธนาธรเฮาเอามาบอกว่าค่ะถ้าพ่อ หนอนกอหรือพออีหยังจังสิบ่ต้องตกใจค่ะพี่น้องปล่อยให้มันกินเลยปล่อยให้มันกินเลยแม่นบ่ ผักที่ดีพืชที่ดีก็มีหนอนมีหยังเจาะไปนำค่ะพี่น้อง ไล่เฮาเห็นจังสิก็บ่ได้ว่าสิไปหาหยังมาฆ่าเขาดอกค่ะปล่อยมันกินเลยว่าแท้มันก็กินสองสามป่อง หรือว่ามันกินหลายๆลำนั่นก็ ก็จนว่าเสียทรงหรือว่าจนว่าลำนี่งอบิดจนว่าเสียทรงคือลำนั่นบ่ได้เลยก็ปล่อยเลยค่ะพี่น้องปล่อยมันกินไปเลยลำนั้นเฮาจะไปจิเลียคือมันอัตราน้อยแหมส่วนน้อยแหม ส่วนน้อยเด้ค่ะที่ที่มันสิกินหมดเบิดจนว่าลำลำนั่นเฮาบ่ได้อีหยังเลยมีแต่มันกินอย่างเดียวมีแต่หนอนตัวนี้กิน น้อยค่ะพี่น้อง ก็ บ่ต้องไปซีเรียสกับมันเนาะค่ะเนาะเห็นบ่ ก็สิมาทั้งนอกก่อนนี่ ลำเขาก็สิถึกแดดหลายเนี่ยนะคะพี่น้องเปลี่ยนสีอยู่ทั้งในมันก็ เขียวดีอยู่แล้วค่ะพี่น้องโอ้ยไปจักหน่อยก็ได้ค่ะเนี่ยข่าย นี่ค่ะพี่น้อง ก่อนทั้งนอกเขาจะเป็นจังสิถือแสงแดดหลายก่อนทั้งในก็สิเป็นสีขาวๆจังสันค่ะพี่น้อง ปลาอาจารย์เนี่ย <laughs> ปลาอาจารย์ปลูกครั้งแรกค่ะต่อสองค่ะพี่น้องเฮ็ดเงินก็ได้หลายเติบอยู่แล้วค่ะนี่เด้อค่ะเด้อเอามาบอกสำหรับคนที่แบบว่าย่านตาหนอนเจาะอ้อยเจาะหยังจังสินะค่ะพี่น้องอย่าไปซีเรียสค่ะปล่อยให้มันกินเลยปล่อยให้มันกินเลยเฮาปล่อยให้เขากินน้ำสมมุติว่าลำเห็นบ่นี่ ถือกินเลยเด้อค่ะถือเจาะเลยดินี่ตัวนี้ก็ปล่อยมันไว้แล้วค่ะตัวตัวเฮาได้ก็มีอยู่มีค่ะพี่น้อง หลายพร้อมแล้วนั่นเห็นบ่เนี่ยพอตาเดียวเมื่อมันแตกออกมาเนี่ยค่ะ เนี่ย พอตาเดียวนี่ค่ะตัดตัดไปหีบย้อนไปหีบนั่นเลยค่ะ สี่หาลำเลยก่อนนี่ก็ได้มันค่ะเนาะอย่าไปซีเรียสนอนก่ออัน อ้อยเฮาค่ะปล่อยมันกินเลยมันกินอยู่ลำใดก็กินอยู่ลำนั่นล่ะพี่น้องมันบ่ขาโดดลงไปกอนั่นกอนี่ดอกเพราะว่าลำมันแข็งคือว่าหั่นล่ะมันกินบ่แซ่บมันก็สิคานไปค่ะพี่น้อง เนาะคลิปนี้เฮาก็ได้ก็ซ้ำนี่ขอบคุณหลายๆสำหรับ ผู้เขามาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ไร่ธนาธรเป็นกำลังใจให้ในเรื่องค่ะเกษตรทำมือของเฮาก็ได้ขอขอให้ คนที่เบิ่งสุขภาพแข็งแรงเนาะค่ะถูกหวยเลยเบอร์กันทุกคนเด้อค่ะเด้อ โชคดีสุขภาพแข็งแรงคิดให้ใช้หน้ามีพละกำลังในการทำงานทำหยังเนาะค่ะเนาะ ค่ะคลิปนี้กลับไปก่อนเด้อค่ะขอบคุณค่ะที่เขามาเบิ่งหวัดดีค่ะ